สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สี่วันเกิดดวงดีก่อนสงกรานต์งานสุดปัง เงินทองหลั่งไหล โชคลาภมาแรง ทุกวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนของทุกปีถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยหรือที่เรียกกันว่าเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาของใครหลายคนอาจมีการเปลี่ยนแปลงไม่จะเป็นดวงความรัก ดวงการงาน ดวงการเงิน ชีวิตและสุขภาพ ล่าสุดทางด้าน สมาคม โหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เปิดเผยคำทำนาย สี่ วันเกิด คนดวงดีก่อนปีใหม่ไทย โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจ เฟซบุ๊ก สมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้เผยดวง สี่ วันเกิด คนดวงดีก่อนปีใหม่ไทย อนาคตสดใส ฐานะมั่นคง งานสุดปัง เงินทองหลั่งไหล โชคลาภมาแรง ซึ่งได้แก่คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันเสาร์ ทั้งนี้คำทำนายดวงชะตาดังกล่าว ถือเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล ไทยนิวออนไลน์ขอให้ทุกท่านมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่หวังไว้ นับตั้งแต่นี้ไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวไทยนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ